ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับและเพื่อนๆ ทางโซเชียลนะครับ มื้อนี้มีหยังครับ เบิ่งครับ ฮ้องตีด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 อยู่นะครับ ขึ้นโค้ดนะครับ Super X 140นะครับ ขึ้นโค้ดนะครับ20411ครับ อาการแล้วก็20112นะครับอาการเร่งบ่ขึ้นครับ นี่เร่งแล้วเด้อครับ เร่งแล้วเบิ่ง control ก็ลงแล้วครับ ไปเดินครับ เดิน นะครับบ่เร่งครับ รอบเครื่องบ่ขึ้นครับ นะครับ รอบเครื่องบ่ขึ้นครับพัน เป็นเดินเบานะครับเป็นเดินเบาคือเก่าครับอันนี้ก็เร่งแล้วเด้อครับแต่ว่าบ่ขึ้น ตอนนี้ให้กำลังให้ช่างมาเบิ่งอยู่นะครับช่างกำลังเดินทางมา เดี๋ยวรถล่างแล้วครับล่างรอช่างเดี๋ยวรถเข้าไปจอด สถานที่กว้างๆครับเดี๋ยว รอเบิ่งนะครับช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดจั่งใด อันนี้เรื่องนี้เห็นโพสต์ถามกันนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มรถอยู่ กลุ่มรถแมคโครว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันมีคน เข้ามาตอบคอมเมนต์นะครับเห็นหลายคนนะครับ เข้าไป โพสต์ถามอยู่ครับปัญหานี่ ครับอีกอันนึงครับ F023 นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ตัวนี้เป็น ซีลีนอยเบรกสวิงนะครับ แต่ว่าก็จะสร้างมาเปลี่ยนพร้อมๆกันเนี่ยครับแต่ว่าตัว F023 ขึ้นนี่ก็ยังทำงานได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันมี คือว่าถึงขึ้นก็ทำงานได้ครับแต่ว่าตัว20411นะครับกับ20112นะครับ มันทำงานบ่ได้เลยครับมันต้องอันนี้ต้องแก้ครับ เพราะว่ารอบเครื่องมันบ่ขึ้นให้ มันขึ้นให้แค่เดินเบาครับ นี่เดี๋ยวรอช่างมาอีกอย่างเดียวผมก็สิถ่ายคลิป ลงให้อีกนะครับว่ามันเป็นอิหยัง ทางคนมันเป็นหยังผู้ที่มีรถรุ่นนี้นะครับก็สิได้รู้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปตัดต่อนะครับลงเป็นคลิปเดียวกัน ผู้ที่ เพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับโค้ดตัวนี้ก็สิได้รู้กันนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังนะครับ เดี๋ยวรอสั่งครับ
ธกสอะไรเงินเกี่ยวข้าวหนังยาว นานพุทธ
เอารุ่น11เลย
ไม่เอา
เนี่ย
ไม่ได้ <laughs> เอามือสองนี่แหละ
สั่งมาแล้ว
โอ้ยมือสองลูกพี่ก็มา รักษามันอยู่นี่แหละ
เพราะถ้าเครื่องผมไม่ถ้าเขาไม่เอาอะไรใส่เครื่องผมไม่ฟังเลย
เอามันก็อยาก
น็อตตัวนี้ผมขาดตัวนึงเนี่ยผมเอาตัวนี้นั่นไว้วันนั้น ขาดถามไปพวกได้ขันขาดมันบ่ได้เฮ็ดได้บ่ เอา เจอ เอาหยังใส่เอาหยังใส่แบบผมเนี่ยห่างไปเลยบ่ แต่ข้อเวียงเป็นแสนเนี่ยเนาะ ว่านั่นนะ ทำไมแพง เอาจริงเราซ่อมไปไม่ถึง500,000เนี่ย เรา อันนี้ก็แสนแสนสองแสนนะ
โอ้แคบบักคักเลยเนาะ
ต้องใจเย็นกับมันหน่อย
ย่างแคบเลย F023 โซลีนอยเบรกสวิง เห็นบ่
ตัวมันบอก
ตัวที่ว่าผมไล่สายจากสายสวิงขึ้นไปมันอยู่ตัวที่สอง ขึ้นโคด ไหนแล้ว
โอ้ ว่าจะทำงานนี่ลูกพี่ ฮัลโหลครับ
พรุ่งนี้พอมีเวลามาถ่ายน้ำมันเครื่องให้หน่อยได้ไหม
แจ้งไปเลยครับ แจ้งที่ออฟฟิศไปเลย วันนี้ก็ไปชัยภูมิตั้งหลายเจ้านะนี่
แล้วครับ พอดีจะให้เอาไอ้สายน้ำมันเครื่องมาที่สายน้ำมันเครื่องสองสายที่เข้าที่ผ่านกองอ่ะสายใหญ่ครับมันรุดมันซึมอยู่อ่ะ
นั่นแหละสั่งไว้เลยแจ้งแล้วสั่งว่าจะเอาอะไรสั่งไว้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
โอ้ครับ เขาเรียกสายอะไรอ่ะช่าง
สายน้ำมันเครื่องเลยครับ3 เส้นน่ะ
มันมีสองเส้นที่เข้ากอง
สองเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งเส้นบายพาสครับเปลี่ยนพร้อมกันเลย
อ๋อครับครับ
ครับ
ช่างไอ้แจ้งมาทางศูนย์เลยใช่ไหม
ครับ
รุ่นใดเนี่ย11เลยเนาะ
เนี่ย
รุ่นเอื้อรุ่นนึงมันเอากวางน้ำมันเครื่องไปฝุ่นไปเลย
089
บ่อยู่นี่
200 6558
558 โอเคครับ
ครับ
บ่ มันอยากกินข้าวไหม
ลูกพี่เอานี่ไหม
พอลูกพี่เดี๋ยวจะทำงานไม่ได้
นี่ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวจอนใจเย็นโอ้ยมันเซ็ตงานก่อน เจ็บเลย
ใส่ไปนี่เลย
โอ้นี่เครื่องหว่านปุ๋ยนี่
หมูจะใส่พอประมาณนั่นแหละ
ใส่ปุ๋ย
ครับ
ใส่ร่องอ้อยนี่ใช่ไหม
มันไปนั่นแหละ
เอาทำเองนี่
นี่คือเขากัน
6-7 พันครับ
ครับ สร้างชมพู่นะครับสร้างศูนย์อริยะ มาเฮ็ดนะครับมาเฮ็ดให้ นะครับโซลีน้อยตัวที่สอง ขึ้น code F023 เบรกสวิงมันไม่ปลด แต่มันทำงานไหนครับแต่มันมาปลด จ้างเพิ่นก็แพงมาต่อแล้วเวลาเพิ่นไปบ่ทันใจเฮาเด้ <laughs> เฮาอยากเฮ็ดมื้อนี้มื้อหลังบ่ไปเด้มื้อนี้บ่ไปเด้ครับต้องมื้อหลัง 2-3 มื้อ
ไม่ได้ดังใจ
นะครับตัวมันเสีย อันนี้ตัวใดนี่ครับ
จำไม่รู้จำไม่ได้ต้องดูบิล
ซีรีน้อย ติดรถมา คือว่ามันเขา10 ปีแล้วมั้งเนี่ย รถคันนี้
ซื้อมาจากไหนซื้อมาจากร้อยเอ็ดนี่
ยโสครับ
ยโส
ครับ เจ้า
ซื้อมาเขาติดงวดอยู่ก็ยังไม่รู้อีกเหตุดีเลย
ครับ รู้อยู่เด้ครับตอนไปเอาเพิ่นก็บอกอยู่เด้แต่ว่า
นี่ เอา
เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามัน ค่าไฟแนนซ์แต่ว่าโดยความว่าเฮาเสียใจเนาะครับ
โอน
คือว่าเฮาก็ง่ายง่ายอยู่
ถ้าโอนไม่ได้แล้วเขาไม่นั่นเราจะทำไงวะนี่
ครับ ที่นี่ก็โทรไปถามเพิ่นอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นก็ว่า บ่ทันไปเอาออกมาจั่งซี้นะครับ ตอนไปเอาก็รู้อยู่ครับเพิ่นว่าสิเอาเงินก่อนที่ว่าเฮาไปซื้อรถนะครับ ไปถอนออกมาให้เฮาก็เอารถมาเลยเฮาก็จ่ายเงินเซ็นสัญญา ซื้อขายกันแล้วก็ยกรถมาเลยจังซี่นะครับ พอโทรไปถามมันก็ว่าบ่ทันให้ออกเพิ่นว่าเหลืออยู่60,000โทรไปถามมาได้ก็ว่าบ่ได้นะ โยนมาทำไม เฮ้ยว่าแม่นพญวินัย โอ้ เบรกสวิง ขึ้น code F023 ที่นี่ช่วงที่ว่าเฮา มันเสียที่นี่เฮาฝืนใส่ข้างในระบบมันเสียบ่ครับ อยู่ในสวิงมัน
เสียแผ่นเบรกมันไปหมดเลย แผ่นเบรกงอหมดแล้วปันนี้
โอ้ยผมว่าบ่เหลือแล้วครับ บัดนี้ ถ้ามันเสียนี่คืออาการมันสิเบรกบ่อยู่ติบัดนี้ครับถ้ามันเบิดหรือว่าจั่งใดครับ
ไม่ใช่ก็คือ เวลามันเบรกคอยไฮดรอลิกจริงๆมันเอาน้ำมันสองข้างมาบล็อกกันแต่ว่า ไอ้เบรกตัวนั้นก็คือ มันที่เอียงแล้วมันก็จะไหล ตอนที่เครื่องจักรดับนะ
สมมุติเราจอดปั๊บมันสิบ่นิ่งเนาะครับมันสิไหลไหลไหลไปเรื่อย
อืม อืม
ผมว่ามีอาการแล้ว
หรือว่าขึ้นเทรลเลอร์เนี่ยมันจะพอนั่นไปมันก็จะไหล ต้องเอาสวิงสู้ไว้อย่างงี้
เพราะว่าตอนผมเดินไปนี่
อืม
ปกติมันสิเบรกอยู่ครับอันนี้มันเริ่มไหลเลยครับแต่ว่าบ่ถึงกับแบบไหลฟืดนะครับแต่ว่า
อืม เออนั่นแหละ
รู้ว่าอาการว่ามันเบรกบ่อยู่นะครับ
อืม
เฮาเดินตรงๆไปนี่มันเริ่มเอียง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 ไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย <laughs> ตามสูตร
อืม
แสดงว่ามีอาการนะครับ รู้สึกอยู่ว่ามันหมุนไปแล้ว
อืม
ก็ สวัสดีนะครับ นี่ก็เป็นอีก มือใหม่นะครับของ การทำงานนะครับเมื่อวาน ในท้ายคลิปไปนะครับว่าที่ว่ามันขึ้น code F023 นะครับ มันเป็น โซลีนอยด์นะครับวาล์ว สำหรับ ปลดเบรกสวิงนะครับนี่นะเขาไล่สาย เส้นนี้ครับ สายเส้นทั้งใต้นี่ ไล่ไปนะครับว่ามันไปเข้าโซลีนอยด์ตัวใด ครับสูบเบรก ถ้าสูบเบรกมันสิเป็นโซลีนอยด์ตัวที่สองนะครับ ถอดออกมาเปลี่ยนนะครับแล้วก็โค้ดก็หายเลยครับ นี่ส่วน อันไหนล่ะ10เอ้ย20411 มันบ่ครับเดี๋ยว ส่วน code 20411กับ 20112นะครับ แม่นบ่ถือว่าบุ เนี่ยครับมันจะขึ้นโค้ดสำหรับ มันจะเป็นโค้ด นะครับเซ็นเซอร์ วัดแรงดันของ อิหยังก็รางน้ำมันนะครับรางน้ำมันโซล่า แรงดันสูงนะครับ แล้วก็วาล์ว เพื่อนนี่ pressure ควบคุมแรงดันครับมันจะอยู่ท้าย ไอ้รางตัวนี้ครับ แรงดันสูงของ โซล่าเนี่ยครับ เพิ่นถอดที่แรกมันถอดเปลี่ยนนะครับ ถอดเปลี่ยนแล้ว บ่หายครับ บัดนี้ก็เลยมาไล่เบิ่งใหม่ มันมีเศษ คล้ายๆกับเศษอลูมิเนียมครับเข้าไป ตัน pressure ตัวด้านหลังครับอยู่ด้านหลังมันอยู่ใต้กองนี่ครับ ใต้กองโซล่านี่ ที่มีตัวน้อยๆซ้ำนิ้วโป้งมือนี่ มันน็อตเบอร์17ถึง19นี่ครับ มีเศษเหล็กไปตันครับเพิ่นเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนครับทั้งสองตัวเลย มันบ่หายครับบัดนี้ ก็เลยถอดรางนี่ รางตัวนี้ ยกออกมาครับมาล้างมาเป่าลมออก มาทำความสะอาดข้างนอกครับบัดนี้ก็เลยใส่ เซ็นเซอร์ตัวใหม่แล้วก็ pressure ตัวใหม่ครับเข้าไปแล้วบ่หายครับบัดนี้มันก็เลยเอา pressure ตัวเก่าแต่ว่ามันมีเศษเหล็กที่โค้งๆโค้งแบบนี้ น้อยๆครับ ปักอยู่ก็เลยพากันดึงออก ก็ดึงออกแล้วก็เลย เอาใส่ พอเอา pressure ตัวเก่าใส่ปรากฏว่าโคตรหายครับ โคตรหายแล้วบัดนี้ก็เลยลองเอา ถอด เซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ตัวอยู่ล่างเนี่ย ถอดตัวใหม่ออกวันนี้เอาตัวเก่าใส่ครับหายครับสรุปแล้ว มันมีเศษเหล็กไปตัน ตัวไอ้ pressure ระบายแรงดันครับเหตุให้น้ำมันมันรั่วออกสายระบาย วันนี้แรงดันมันบ่พอมันเลยขึ้นโคตรครับ วานยองกัน จากเที่ยงครับจนค่ำมับเลย ตัวนี้ละ ถ้าให้เดานะครับมันจิมา เศษอลูมิเนียม ที่มาจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวละ เศษอลูมิเนียมเนี่ยครับ ของผมเป็นน็อตเบอร์ เบอร์ใดนี่เบอร์14ดิน็อตเบอร์14นี่ครับ ไอ้ตรงไปตะไคร้อัน เวลาเฮาไหลล้มนะครับ บัดนี้ มีคนไปขันเกลียวหวานไว้ครับเกลียวมันเสียพออัดลงไปไม่เศษเล็กน้อยๆนะครับ มันหลุดไปน้ำสายน้ำมันครับ เข้าไปน้ำ สายน้ำมันไปตันอยู่ล่างแรงดันนะครับ นี่ครับสาเหตุ ระวังนะครับตัวนี้ ว่านนี่ก็บ่ได้ถ่ายครับบ่ได้ถ่ายตอนที่ว่า เอาเศษเอาหยังออกมันยะมันโดนครับก็เลยบ่ได้ถ่าย บ่ได้ถือกล้องตลอดนะครับเพราะว่า ทั้งบายของซอยเพิ่น มีแค่นี้แหละครับ ที่เฮ็ดเมื่อวานกับสร้างศูนย์อริยะเพิ่นมาเฮ็ดให้นะครับสร้างชมพู ไม่ยอมกันรถกับว่านล่างครับ ผมเลยเอาออกมาเฮ็ดงานก่อนเป็นขาวน้ำมันยังกับว่านล่างออกอยู่ ตัวนี้หายแล้วครับ ตัวที่สองครับเลี่ยงจากฝั่งนี้ F2 เฮ้ย F023 ครับ เป็น โซลินอยด์ปลดเบรกสวิง คันขึ้นถ้ามันขึ้นโคตรนี่ให้ฟ้าวเปลี่ยนนะครับ ถ้าบ่เปลี่ยน สร้างมันว่าเบรกสวิงมันสิคดครับแผ่นเพจ แผ่นวาล์วน้ำปีน้ำมันมันสิคดครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้เนาะครับเดี๋ยว ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เบิ่งจนจบก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดช่องกดติดตามช่อง YouTube นำนะครับเพราะว่า YouTube เป็นช่องเปิดใหม่ เป็นช่องเปิดใหม่ แต่ว่า ผมสิแชร์ลงทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ คลิปต่างๆ ทั้งนี้ก็ขอฝาก กดติดตามนะครับทั้งสองช่องทางนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังมีสิ่งดีๆเดี๋ยวมาฝากอีกครับ รายละเอียดเพิ่นยังบ่ทันชี้แจงนะครับว่าเบิดหลายปานใด เดี๋ยว สรุปรายจ่ายเดี๋ยวสิมา ชี้แจงรายละเอียดให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับว่าตัวนี้ตัวเท่าใดค่าสร้างเท่าใดนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ